สะอ่ะป้องกัน
เออเก่งมากทั้งสองคน
โน่ลืมเอาน้ำมา
บายบายให้คุณแม่หน่อย
โน่ลืมเอาน้ำมา
วันนี้เจ้าหนุ่ยจะเอาอันนี้ไปลงคลิปอยากพูดอะไรกับคนในคลิปบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนนท์รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่ปั่นสองล้อเป็นวันแรก
รู้สึกดีใจ แต่ตอนนี้เหนื่อย
แล้วพี่โน่ล่ะครับ
กินน้ำก่อน
อืมอยากพูดอะไรกับท่านผู้ชมบ้างไหม
ก็วันนี้ผมเหนื่อยมาก
อ้าวขอให้แชร์ ขอให้พูดมาสักครั้งว่า ขอให้กดมาสักครั้งว่า แบบกดสับตะไคร้ให้ถึงหนึ่งล้านบ้าง
ทีนี้ทั้งสองคนปั่นจักรยานสองล้อไปแล้วอยากจะบอกน้องๆที่อยากปั่นสองล้อว่ายังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าให้ฝึก
ว่า ให้ฝึก
ให้ฝึกอย่างหนักแต่ว่าพี่เหนื่อยมากเลยนะ
โอ้พี่เหนื่อยโอ้ต้องฝึกวันเดียว ผมฝึกวันเดียวแป๊บเดียวได้เลยล่ะ
เออใช่
เลยคะ
เออ
อ๋อเหนื่อยอะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้
อย่าเพิ่งจบ
อะยังไม่จบอยากบอกอะไรกับท่านผู้ชมบ้าง
ไอ้ที่จะบอกว่าตอนนี้ ผมอยู่ตำบลบ้านบัว รู้จักแยกสายแยกสีบ้างไหม
ไม่อะ
เออ
รู้จักอยู่ เหนื่อยเหนื่อยโอ้ออกตั้งสองรอบ
นี่เราตั้งสองรอบแล้วใช่ไหม
ก็ใช้ได้นะเจ้าจริงใช้ได้
แล้วเมื่อกี้ตอนที่มาตอนตอนที่ถลายลื่นลงมาตื่นเต้นไหม
แล้วทำไมไม่ถ่าย
ตื่นเต้นน้อย
คือถ่ายไม่ไหวหรอกตอนนั้นป้าปั่นจักรยานเหมือนกันนี่
ใช่แล้วเมื่อไหร่จะปัด
โอเค ไปกันต่อหรือยัง
ยัง
ไปเถอะบอก bye bye ท่านผู้ชม
บายบายท่านผู้ชม ขอให้กดกดติดตาม แล้วก็ไอกดไออะไรวะจะไม่ได้แล้ว
กดติดตามหนึ่งพัน
เออให้ถึงร้อย subscribe ก็พอก็ดีแล้ว
อืมก็ไม่พูดเพราะเลยอ่ะ ไม่มีพูดครับเลยนะ
ครับ
อ่า bye bye สวัสดีค่ะ
ยังปัดอีกอ่ะ
อ่าไปงั้นเราไปต่อนะ.